สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
ตัวใครตัวมัน อดีตสสประชาธิปัตย์โพสต์เมื่อกระบวนการยุติธรรมขาดความน่าเชื่อถือนายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติ อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊กโดยระบุว่าเมื่อกระบวนการยุติธรรมขาดความน่าเชื่อถือ ระบอบประชาธิปไตยจะพังทั้งระบบมีข่าว สองถึงสาม เรื่องที่สะท้อนว่ากระบวนการยุติธรรมในประเทศนี้ระบบรวนหมดแล้ว เรื่องจะจริงหรือไม่จริง อย่าเพิ่งไปตัดสิน แต่แน่นอนว่ามันทำให้ความเชื่อมั่นต่อกระบวนการยุติธรรมมีปัญหาจริงๆ หนึ่ง เรื่องลูกชายเจ้าของกระทิงแดง เรื่องนี้พัวพันกับนายตำรวจหลายคน สมาชิกสภานิติบัญญัติ รวมไปถึงอัยการชั้นผู้ใหญ่ สอบแล้วสอบอีก เป็นมหากาพย์ จนนายกรัฐมนตรีต้องตั้งกรรมการสอบ ผลการสอบออกมานานแล้ว แต่ยังทำอะไรใครไม่ได้ จึงต้องตั้งคำถามว่าประเทศนี้มันทำอะไรผู้มีอำนาจไม่ได้เลยจริงๆหรือ สอง เรื่องอธิบดีศาลอาญาคดีทุจริต ภาคหนึ่ง ฟ้องกรรมการปปช.บางท่าน ตามปอหนึ่งห้าเจ็ด คดีนี้อาจดูเงียบๆ แต่สำหรับผู้อยู่ในวงการยุติธรรมแล้ว ผมว่าน่าสนใจ และน่าจะมีอะไรลึกกว่านั้น สาม เรื่องสินบนโตโยต้าที่มีข่าวพาดพิงผู้พิพากษาระดับสูง เรื่องนี้ไม่น่าจริง แต่สะท้อนว่ามีการพยายามทำเรื่องแบบนี้ในกระบวนการยุติธรรมกับใครบางคนแน่นอน สี่ เรื่องที่ผมฟ้องกกต.ต่อศาลอาญาทุจริตกลาง ผู้พิพากษาขอถอนตัว โดยอ้างว่ากกต.สองคนเป็นอดีตผู้พิพากษาที่มาจากศาลฎีกาไม่อาจพิพากษาคดีนี้เพื่อยังให้เกิดความยุติธรรมได้ ได้ขอถอนตัวไปจนมีการแต่งตั้งผู้พิพากษาชุดใหม่มาพิจารณา สุดท้ายก็ยกฟ้อง คดีอยู่ระหว่างการอุทธรณ์ เพิ่งยื่นอุทธรณ์ไป เรื่องนี้ผมค่อยวิจารณ์คำพิพากษาศาลอาญาทุจริตกลางอย่างเป็นทางการต่อไป เพื่อประโยชน์ให้การเลือกตั้งเป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ที่จำได้มีอีกเรื่องหนึ่งคือ สินบน ยี่สิบ ล้าน โรงไฟฟ้าขนอม ที่ปปช.มีมติให้บริษัทเอกชนพ้นข้อกล่าวหาเรื่องสินบน เรื่องนี้ผู้อยู่ในแวดวงกฎหมายน่าทำผลการวิจัยออกมาเพื่อประโยชน์ทางวิชาการ มีคำกล่าวว่ากระบวนการยุติธรรมเป็นเสาค้ำยันระบอบประชาธิปไตย เมื่อเสาค้ำยันระบอบประชาธิปไตยมีปัญหา มีหรือที่ระบอบประชาธิปไตยจะเดินไปได้ ยากครับ ประชาชนจะแบ่งกันเป็นฝักเป็นฝ่าย มุ่งหาอำนาจนอกระบบที่จะมาคุ้มครองตนเอง หันหลังให้กระบวนการยุติธรรม การติดสินบนจะมาแทนความยุติธรรม คำกล่าวที่ว่าทุกคนเสมอภาคกันต่อหน้ากฎหมาย จะถูกทำลายลง ระบบอำนาจนิยมจะเติบโตและเข้มแข็ง ประชาธิปไตยจะอ่อนแอ นี่ผมว่าตามทฤษฎีเป๊ะเลยนะครับ ผมยังไม่เห็นใครจะแก้ไขเรื่องนี้อย่างจริงจัง เชื่อเถอะ ปล่อยไปอย่างนี้พังทั้งระบบครับ ผมนี่เชื่อมั่นกระบวนการยุติธรรมมาตลอด แต่ระยะหลังนี้ต้องกล่าวคำว่าตัวใครตัวมันครับ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสยามรัฐ
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ